รถคันนี้เนี่ยวิ่งมาแค่ปีกว่าๆเท่านั้นเอง ต้องยอมแหละกับราคาที่เราต้องจ่ายมันไป คือยิ่งรีวิวยิ่งมีความสุขว่ามันเป็นรถที่สมบูรณ์แบบมากเลย มันคือ King of SUV จริงๆ สวัสดีครับ ผมพบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขมากๆเลย เพราะว่าผมในที่สุดได้เจ้า Cayenne Coupe มารีวิวสักทีหนึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเต็นท์คุณหญิงเนี่ยมี Cayenne Coupe เนี่ยเข้ามาหลายรอบมากเลย อย่างคันล่าสุดรอบที่แล้วเนี่ยครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยยังไม่ได้ทันขับกลับมาที่เต็นท์เลยไปซื้อจากที่ลูกค้า ก็เอาไปส่งกับลูกค้าใหม่ทันทีเลยนะครับทำให้ผมไม่ได้รีวิวเจ้า Cayenne Coupe สักที วันนี้ผมก็เลยมีความสุขมากๆได้มีเจ้า Cayenne Coupe คันนี้มาอยู่ในมือและได้รีวิวมันสักทีหนึ่งนะครับผมแล้วต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ที่ได้มาเนี่ยแน่นหนานะครับสมที่มาอยู่รถเต็นท์คุณหญิงแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เครื่องยนต์ของเจ้า Cayenne Coupe คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่อง V6 3000 เทอร์โบนะครับผมบวกกับไฟฟ้าด้วยเพราะว่ารถคันนี้นะครับจะเป็นตัว e-hybrid นั่นเอง ซึ่งพละกำลังแรงม้านะครับถ้าเอาเครื่องยนต์เพียวๆเนี่ยจะได้มาทั้งหมด 340 แรงม้า แต่บวกที่เขามี e-hybrid หรือว่าแบตเตอรี่ไฟฟ้าเข้ามาด้วยเนี่ยครับ จะมี addition ก็คือเพิ่มเติมอีก 140 กว่าม้านะครับทำให้รวมๆแล้วนะครับ เครื่องยนต์บวกไฟฟ้าของรถคันนี้เนี่ยสามารถรีดได้ถึง 460 กว่าแรงม้าเลย แรงมากๆเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์สเปคเดียวกันกับเจ้า Cayenne ธรรมดานะครับที่เป็น e-hybrid ส่วนเรื่องเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์แบบ 8 speed Tiptronic S นะครับก็จะเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างขับสนุกสนานเลยสำหรับเจ้า Cayenne Coupe คันนี้ ช่วงล่างนะครับก็จะเป็นช่วงล่างแบบถุงลมหรือว่า Air Suspension ของทาง Porsche นะครับก็จะทำให้รถคันนี้เนี่ยมีทั้งความนุ่มนวลแล้วก็ความแม่นยำในการขับขี่แน่นอน และรถคันนี้นะครับจะเป็นรถแบบ all wheel drive หรือว่าเป็นรถที่ขับ 4 ให้นั่นเอง ซึ่งขับ 4 ของทาง Porsche คันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมอธิบายข้างในอีกทีหนึ่งมันมีความพิเศษมาก ๆ นะครับ ดีไซน์ของเจ้า Porsche Cayenne Coupe คันนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเขาได้ชุดแต่งที่บวกออปชันมาเพิ่มก็คือชุดแต่ง Sport Design Package มาให้ ซึ่ง Design Sport Package เนี่ยครับตรงนี้นะครับผม จะมีความเปลี่ยนแปลงไป เดี๋ยวผมขึ้นรูป insert ให้ดูนะครับผมว่าถ้าไม่ใช่ Sport Package กับ Sport Package เนี่ยแตกต่างกันตรงไหน แต่โดยรวมแล้วนะครับได้ Sport Package มาปุ๊บเนี่ย Dimension ของตัวรถหรือว่าหน้าตาของตัวรถเนี่ยเขาจะดูบึกบึนดูดุดันมากขึ้นนะครับ ส่วนไฟหน้าก็จะเป็นไฟตัวท็อปแน่นอนก็จะเป็นไฟแบบ LED Matrix มาให้แล้วด้วย กระจังหน้าของทาง Cayenne Coupe คันนี้นะครับผมก็จะมีออปชันเพิ่มเติมด้วย สังเกตดีๆว่าตรงกลางเนี่ยมีลูกแก้วมาให้ ก็คือเป็นเรดาร์นะครับผมคันนี้เนี่ยมีออปชันเพิ่มเติมก็คือ Adaptive Cruise Control มาให้อีกด้วย ตรงนี้เนี่ยน้อยคันที่มีมากๆนะครับ คันนี้ใส่มาให้ และมีกล้องนะครับ 360 องศา หรือว่ากล้อง surround view มาให้เลย ต่อเนื่องมาดูข้างๆรถคันนี้นะครับผมขอเริ่มที่แม็กก่อนเลย เพราะแม็กอันนี้ก็จะเป็นออปชันเพิ่มเติมขึ้นมาจะเป็นแม็กขนาด 22 นิ้วนะครับผมเป็นแม็ก Turbo S บอกเลยว่า 22 นิ้วใหญ่มากๆนะครับผมเพราะว่าตัวเบรกเนี่ยจะดูเลยว่าเบรกข้างในเนี่ยเล็กลงไปเลย และให้สังเกตเบรกนิดนึงนะครับ ตัวคาลิปเปอร์ถ้าเป็น e-hybrid ผมบอกตลอดว่ามันจะเป็นสีแบบสีนีออนใช่ไหมครับ อันนี้เป็นออปชันเพิ่มจะพูดว่าเพิ่มหรือว่าตัดออกก็ได้นะครับ คือลูกค้านะครับผมเจ้าของรถที่เขาติ๊กออปชันมาเนี่ยเขาไม่ชอบความที่มันเป็นสีนีออนเขาก็เลยติ๊กไปว่าขอให้อะไรที่มันเป็นสีนีออนเนี่ยออกไปหมดเลยคาลิปเปอร์เบรกก็เลยจะเป็นสีดำขึ้นมานะครับผมและลืมพูดถึงเรื่องสีไปนะครับ สีตัวนี้ที่ได้เห็นกันอยู่นะครับผมก็เป็นสีพิเศษของเขาหรือว่าสี Biscayne Blue นะครับ ซึ่งสีตัวนี้เนี่ยเพิ่งมีในตัว Cayenne คันนี้เป็นเวอร์ชันแรกเลย ก็ส่วนตัวผมนะครับ ตอนนี้สีขาวสีดำก็บางคนก็จะรู้สึกว่ามันเบื่อหน่ายไปเรียบร้อยแล้วนะ มีสีนี้เข้ามาเนี่ยผมมองว่ามันทำให้ตัวรถเนี่ยดูเท่มากขึ้นนะครับ และที่เขาเอาตัวนีออนออกไปเนี่ยไอตัวสีนีออนที่อยู่ข้างๆคาลิปเปอร์อยู่ที่แบชอะไรพวกนี้ออกไปปุ๊บเนี่ยมันทำให้สีตัวรถคันนี้นะครับที่ตัดกับดำอ่ะกลมกลืนลงตัวมากขึ้นเอง ประตูนะครับผมก็จะเป็นประตูแบบ soft close door หรือว่าประตูดูดแค่ปล่อยมันลงไป เดี๋ยวมันก็จะดูดให้นะตอนนั้น มีระบบ keyless ให้นะครับ ตัวกระจกมองข้างมี lane change assist ให้ครบครันมากๆนะครับ ท้ายรถเจ้า Cayenne Coupe เนี่ยแหละครับ คือคำว่าคูเป้ของเขาทำออกแบบมาได้สวยมากนะครับ โดยที่ว่าทรงข้างบนเนี่ยมีความสปอร์ตนะครับผมตัดออกไปจากความคิดเราว่ารถ SUV เนี่ยมันเป็นรถครอบครัวรถดูไม่เท่อะไรอย่างนี้ ได้มาเป็นทรงคูเป้ปุ๊บ อย่าว่ามันเป็นรถครอบครัวเลยครับ มันเป็นรถสปอร์ตอันหนึ่งก็ยังได้เลยทีเดียว และข้างหลังตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นไฟแบบใหม่แล้ว ซึ่งจะเป็นไฟแบบขีดตรงๆเลย ตรงนี้แหละครับผมที่ Porsche เนี่ยนำ character ของดีไซน์เนี่ยมาใส่ในรถทุกๆคันเลยไม่ว่าจะเป็น Taycan ตัวใหม่ๆที่ออกมาหมดเนี่ยจะเป็นดีไซน์แบบนี้หมดแล้ว ส่วนไฟข้างในนะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบขีดๆตรงนี้นะครับผมเวลาเหยียบเบรกหรือเข้าถอยอะไรอย่างเงี้ยตอนคืนน่ะสวยงามมากอ่ะต่อมานะครับผมข้างหลังนี้นะครับก็จะได้ชุดแต่งที่เป็น Sport Design Package มาปุ๊บเนี่ยก็จะมีตัวตูดเป็ดตรงนี้ออกมาให้เป็นสีดำให้ด้วยนะครับสวยมากและสปอยเลอร์หลังตรงนี้เนี่ยสามารถเปิดได้ด้วยนี่ กดให้ดู เอ้ย ไม่กดผิดปุ่ม <laughs> นี่ กดมาปุ๊บเนี่ย โดยที่ว่าเขาเป็น Cayenne Coupe เนี่ยเขาก็จะเน้นความสปอร์ต สปอยเลอร์ข้างหลังนี้ก็สามารถยกกระดกขึ้นมาได้นะครับ เพิ่มความเท่ให้ตัวรถคันนี้เนี่ยได้แบบสมบูรณ์แบบเลย และข้างล่างนี้นะครับผมจะมี diffuser ให้ ท่อตรงนี้ก็จะเป็นออปชันเพิ่มนะครับ เป็นตัว Twin Tailpipe นะครับผมแต่ว่าไม่มีออปชัน Sport Exhaust นะ เป็นแค่ตัวท่อแบบท่อคู่รมดำมาให้ แค่นี้ก็ดูเท่ระเบิดเลยทีเดียว ฝาท้ายเปิดขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้า ซึ่ง Cayenne Coupe เนี่ยก็จะมีข้อเสียถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ Cayenne ธรรมดาก็คือตรงนี้ เวลาเราใส่ของเนี่ยมันจะใส่ของได้น้อยกว่า Cayenne ธรรมดานะครับ เพราะว่าโดยที่ว่ารถเขาเนี่ยทำ slope ลงมาเนี่ยความสูงของตัวของที่เราสามารถใส่ได้เนี่ยมันก็จะจำกัดให้น้อยลงนะครับ มีที่ชาร์จมาให้นะครับผมนี่สามารถพกพาได้หรือว่าเสียบชาร์จที่บ้านได้เลยนะครับ และดูพื้นที่การเก็บของโหดูดิ ไอ้ที่ชาร์จนี่ใหญ่มากเลยนะครับ ยังเก็บได้แบบแค่ เสี้ยวเดียวของตัวรถเอง ถ้าเราวางของหรือว่ากระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่นะครับ ก็สามารถวางได้ 2-3 ใบแบบสบายๆได้เลย ต่อมานะครับมาดูข้างในนะครับ เริ่มที่เบาะกันเลย เบาะคันนี้นะครับ จะเป็นเบาะที่ออปชันแน่นที่สุดเลย ก็คือเบาะแบบ 18 way Sport Design นะครับ ก็จะเป็นเบาะแบบ Bucket Seat แล้วก็เป็นปรับไฟฟ้าได้ 18 ทิศทางเยอะมากๆ trim ข้างในคันนี้นะครับ จะเป็น trim แบบสีดำหมดเลยนะครับ ตัดกับข้างนอกที่เขาเอาไอตัวนีออนออกไปหมดเลยทำให้รถคันนี้ทั้งข้างนอกทั้งในเนี่ยสอดคล้องกันมากนะครับ เพราะว่าโดยที่ว่าสีข้างนอกมันเป็นแบบเทาๆน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะครับ ถ้าข้างในเป็นสีแดงมันจะโดด ผมว่าสีดำที่เขาเลือกมาเนี้ยลงตัวมากๆสำหรับรถคันนี้นะครับผม แล้วก็วัสดุที่เขาใช้ทุกอย่างใน Porsche ผมต้องบอกเลยว่าทุกอย่างมันปราณีตและเป๊ะมากๆ และทุกคุณภาพของเขาอ่ะมันสูงที่สุดที่สามารถทำได้ในรถคันหนึ่งเลยทำให้รถคันนี้เนี่ย โดยรวมแล้วนะ แค่เข้ามานั่งอ่ะก็รู้สึกดีมากๆนะครับผมก็ต้องยอมแหละกับราคาที่เราต้องจ่ายมันไป ถ้าให้มาเป็นแบบก้องแก๊งก้องแก๊งก็คงไม่มีคนซื้อแน่นอนนะครับสำหรับ Porsche พูดถึงเบาะเมื่อกี้ไปแล้วนะครับผมลืมอีกหนึ่งออปชันก็คือตัวปั๊มโลโก้นะครับ เพราะว่าปกติแล้วเราจะเห็นการปั๊มโลโก้เนี่ยก็จะมีที่หัวหมอนเนาะตรงนี้มีที่วางแขนอีกด้วยที่มีปั๊มโลโก้มาให้เจ๋งมากๆเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ก็คือออปชันเนี่ยเยอะจริงๆ อย่างที่ผมบอกเลย หน้าจอนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอเวอร์ชันใหม่ที่มีความใหญ่นี่ใหญ่มากมากๆนะครับ มาที่หน้า home อันแรกก่อนเลยหน้า home อันนี้เนี่ย ผมชอบมากเลยนะ เพราะว่าเราสามารถ customize เองได้ว่าเราจะเอาหน้า home อันนี้เป็นแบบไหนอะไรยังไง เพราะว่ารถคันอื่นๆเนี่ยมันไม่สามารถเซตอะไรได้เลยคือ ไอตัวจอเนี่ยมัน preset มายังไง มันก็อยู่อย่างนั้น add ได้เต็มที่ก็คือ favorite นะครับ แต่อันเนี้ยหน้าจอที่เราเห็นอยู่หน้าแรกเนี่ยเราสามารถ customize ได้เลยว่าเราจะเอาอะไรขึ้นนะครับผม อย่างเช่นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น layout ของหน้าจอเรา เราจะลากอะไรเนี่ยมาใส่ได้หมดเลย ก็คือลากจากตรงนี้มา ถ้าเราจะเอาโหมดไฮบริดเข้ามาโหมดแอร์อะไรเข้ามาก็สามารถลากได้ อย่างเช่นถ้าเกิดผมอยากเอา Apple CarPlay เข้ามา ผมก็ลากเข้าไปเลยนะครับ ตาเนี้ยหน้า home ของเราเนี่ยก็จะมี Apple CarPlay อยู่ตรงนี้แล้ว แล้วเวลาเราเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ เราโอ้โหกว่าจะกดนู่นกว่าจะไปถึง Apple CarPlay ยาก เรากดจิ้มแค่ตรงนี้ตรงเดียว มันก็ขึ้นมาเลย ส่วนตัวโหมดอื่นๆนะครับ Navigator คันนี้ไม่มีนะครับ เพราะว่าจะเป็นรถนำเข้าก็จะไม่มี map ไทย แต่ไม่เป็นไร เรามี Apple CarPlay แล้ว เราก็ใช้ Google Map ได้นะครับ Media กับ phone นะครับ ขอข้ามไปเลย Media ของเราก็จะมี Bluetooth นะครับ มี USB นะครับผมมี FM AM Apple CarPlay เล่นงานได้ แล้วก็ phone นะครับ ก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านบลูทูธได้เลย ต่อมาตรงนี้เราได้ใช้งานบ่อยๆ ก็คือ car นะครับผมก็จะเป็นโหมดการใช้งานของตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นปรับช่วงล่างปรับเครื่องยนต์นะครับ อย่างแรกนะครับมุมซ้ายบนที่เราเห็นตรงนี้ก็คือปรับความสูงของตัวรถนะครับ จะปรับได้หมดนะครับ 4 ความสูงเลยนะครับ ผมจะเอาเตี้ยสุด รองลงมาสูงแล้วก็ไปออฟโรดก็เป็น terrain นะครับ ก็จะเป็นสูงสุดเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นการปรับความแข็งความอ่อนของตัวโช้ค ซึ่งจะช่วยในการที่ตัวโช้คเนี่ยนะครับผมจะมีความนุ่มนวลหรือว่าความ กระด้างหรือว่าความหนึบมากขึ้นก็มาปรับตรงนี้ได้ทั้งหมด 3 แบบเลยนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องยนต์แล้วก็จะมีโหมดให้เลือกนะครับทั้งหมด 5 โหมด โหมดแรกนะครับก็คือ e-power หรือว่าการใช้ไฟฟ้าแบบ 100% นะครับผมรถคันนี้เนี่ยถ้าชาร์จไฟ 100%แล้วเนี่ยสามารถวิ่งได้คร่าวๆนะครับประมาณ 30 บวกลบนะครับกิโลโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยก็ได้ ต้องอย่าลืมนะครับว่าทำไมมันได้แค่ 30 กิโล รถคันนี้เนี่ยยังใช้เครื่องยนต์ V6 เป็นหลักอยู่นะครับผมตัวไฟฟ้าเนี่ยเป็นรอง ก็เลยจะได้ไฟฟ้าในการใช้แบบ 100%แค่ประมาณ 30 กว่ากิโลเท่านั้นเอง ถ้าคุณอยากได้แบบไฟฟ้า 100%ไป Taycan เลยนะครับ Taycan ก็ยังอยู่นะ ฝากตรงนี้ด้วย <laughs> ใครหา Taycan อยู่ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโหมดไฮบริดหรือว่าโหมดผสมผสานระหว่างไฟฟ้ากับเครื่องยนต์เขาก็จะทำงานแบบอัตโนมัตินะครับผม ต่อมาจะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับผมแล้วก็ Sport Plus อันสุดท้ายก็คือ Individual ที่เราสามารถเซตได้เลยว่า ถ้ากดปุ่มนี้แล้วจะเซตช่วงล่างเป็นไงอะไรยังไง มันจะ เซตตามที่เราออกแบบมาได้ทั้งหมดเลยนะครับ ลงต่อมานะครับผมก็จะเกี่ยวกับ Assist ก็คือ ความช่วยเหลือความปลอดภัยของรถคันนี้นะครับผมก็จะมี Active Safe นะครับผมก็คือช่วยเบรกมี Lane Change ให้มี Surround View หรือว่ากล้อง 360 องศาให้ แล้วก็มี Emergency Stop Function ให้ ตัวกล้อง 360 องศานะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นทั้งหมดเลย 360 องศา ส่วนตรงนี้นะครับเราสามารถดูได้ว่าเราจะดูกล้องหลังหรือกล้องหน้า ครบจริง ๆ รถคันนี้ โหมดต่อมานะครับผมก็คือไฮบริดอันนี้ที่ผมบอกไป ว่าถ้าเกิดแบตชาร์จเต็มที่เนี่ยก็จะวิ่งได้ประมาณ 30 บวกลบกิโลนะครับ ซึ่งโหมด e-power เนี่ยครับเราก็สามารถปรับได้อีกนะครับผมว่าจะเอาเป็นแบบ Hybrid Auto เป็น e-hold หรือว่า e-charge ได้อีก คือลึกมากๆนะครับสำหรับรถคันนี้มีอะไรให้เล่นได้เยอะแยะเลยแอร์นะครับก็จะเป็น Dual Climate Control นะครับผมรถคันนี้มีเบาะอุ่นให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็คงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครขึ้นเหนือบ่อยๆ หรือว่าอยู่เหนือนะ ได้ใช้งานตัวนี้แน่นอน มีไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลัง Max AC วงเวียนอากาศในรถนะครับ ปุ่มปรับโช้คตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากเข้าหน้าจอเมื่อกี้ เราก็มาปรับตรงนี้ได้เลย ค่อนข้างครบครันอยู่ที่ปลายนิ้วสัมผัสของคุณเท่านั้นเอง ต่อมานะครับเป็นอีกหนึ่งออปชันที่ผมเกือบลืมไปแล้ว เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ย Porsche เนี่ยแทบจะไม่มีคนติ๊กอันนี้เลยนะครับผมก็คือออปชัน Ambient Light ซึ่ง Ambient Light เนี่ยเอาจริงมันไม่ได้เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับ แต่สำหรับใน Porsche เนี่ยผมรู้สึกว่ามัน rare มาก เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะไม่ติ๊กกันนะครับผมแล้วก็จะไม่มีไฟภายในเหมือนรถคันอื่นที่มันดูว้าว แต่ Porsche รถ Cayenne Coupe ที่ผมมารีวิวรถคันนี้เนี่ยมีออปชัน Ambient Light มาให้นะครับ ก็จะเปลี่ยนได้ทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7 สี ให้น้อยมากนะครับผม 7 สีเท่านั้นเอง แต่อย่างน้อยคือเขามีให้ไม่น้อยหน้ารถคันอื่นๆแล้วนะครับ ที่เป็นรถแบบ entry อ่ะอย่างเช่น Benz BM เดี๋ยวนี้คือมันเป็น standard หมดแล้ว แต่ Porsche เนี่ยยังเป็นออปชันมาให้และคันนี้เนี่ยยังให้มาอยู่ก็ยังดีนะครับผมนี่มี Ambient Light มาให้ ต่อมานะครับมาดูที่ฝั่งพวงมาลัยของเราบ้างนะครับผมพวงมาลัยของ Porsche นี้ก็ออกแบบมาได้เท่มากๆนะครับ ตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยผมนี่ว้าวมากเลยนะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบชินตาเริ่มกลมกลืนไปแล้ว รู้สึกไม่ว้าวเหมือนตอนที่มันออกมาแรกๆ แต่มาดูทีไรทีไรก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบดีไซน์ layout ของเขาเนี่ยที่มีช่องรูช่องอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันออกมาสวยมากนะครับ รถคันนี้ก็จะมีตัว Sport Chrono Package นะครับ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนโหมดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นโหมดที่เราเห็นที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ก็มี E Mode นะครับหรือ E Power นะครับผม Hybrid Mode Sport Mode แล้วก็ Sport Plus Mode และแน่นอนนะครับ โดยที่ว่ารถคันนี้ยังเป็นเครื่องยนต์หลักอยู่นะครับ ก็จะมีโหมดที่เขาเรียกว่า Sport Response มาให้ ซึ่งจะเป็นโหมดโกงนะครับ เป็นปุ่มโกงผม โกงยังไง โกงตรงที่ถ้าเรากดปึ้ง ตานี้แหละเครื่องยนต์ทุกอย่างมาแบบ full เปอร์เซ็นต์100หมดเลยนะครับ ผมก็จะทำให้เราเร่งแซงหรือว่าใช้ความเร็วสูงสุดนะ ปลายนิ้วสัมผัสกดทีเดียวมาทันทีเลย ต่อมานะครับมาที่ก้านข้างหลังของเราอีกสักนิดนึงนะครับ ก้านข้างหลังก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่ารถคันนี้เนี่ยที่ผมบอกไปว่าเขามีตัว Adaptive Cruise Control นะครับ ก็จะมีก้าน Cruise Control บวกกับตรงนี้นะครับผมเอาไว้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เพื่อให้ทิ้งระยะห่างจากรถคันหน้าเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ตรงนี้เนี่ยเป็นออปชันที่แพงมากนะครับ ซื้อไปควรใช้อย่างยิ่งและมันใช้ได้แบบสบายๆเลย มันก็จะอารมณ์แบบถ้าเราขี้เกียจเหยียบคันเร่งเองขี้เกียจเบรกเอง ปล่อยให้มันขับไปตามความเร็วที่เรากำหนดนะครับ ข้างหน้าเบรกมันก็เบรกตาม ข้างหน้าไปมันก็ไปตาม มันก็จะทำให้การขับขี่ไปต่างจังหวัดหรือว่าในที่ติดๆเนี่ยมันผ่อนคลายเรามากขึ้น เราไม่ต้องมานั่งโฟกัสอะไรมากขึ้น แต่ว่าไม่ใช่ว่าเรา กดไปใช้งานแล้ว แล้วเราไม่ทำอะไรกับตัวรถเลยปล่อยมันวิ่งไม่ได้นะครับผมก็ควรเอามือ เอามือคุมพวงมาลัยมันหน่อยนะครับผมหน้าเรือนไมล์ของ Cayenne แน่นอนก็จะเป็น 5 วงกลมนะครับ ซึ่งวงกลม 4 วงกลมซ้ายกับขวาเนี่ยจะเป็นแบบ LED หรือว่าเป็นหน้าจอที่เป็นแบบดิจิตอลให้มาส่วนตรงกลางนะครับที่เป็นวัดรอบเครื่องเนี่ยจะเป็นแบบเข็มอยู่นะครับผมแต่ว่าดูโดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันดูเนียนตามาก มันดูเหมือนแบบดิจิตอลเต็มๆเลยนะครับผมฟังก์ชันขวามือนะครับผมก็ดูพวกเรื่อง Trip A Trip B อะไรทุกอย่างก็อยู่จากตรงนี้หมดเลยนะครับผมขอข้ามไปแล้วกันเนาะ เรือนไมล์ก็จะเป็นประมาณนี้ดูสวยงามมาก มาดูข้างหลังกันดีกว่า พอมันเป็นทรงคูเป้แล้วเนี่ยหลายๆ คนจะ worry มากว่าเราซื้อมาเนี่ยมันจะนั่งได้หรือเปล่า มันจะอึดอัดหรือเปล่า บอกเลยว่าใน Cayenne Coupe คันนี้ เอาแค่ว่าผมนั่งแบบนะเนี่ยยืดตรงพยายามเอาหัวให้ฟาดข้างบนให้มากที่สุดแล้ว มันยังไม่ถึงเลยนะครับ ยังเหลือนี่ นี่ นี่ อันนี้คือนั่งแบบไม่ได้นั่งพิงด้วยนะ นั่งยืดตรงเลยนะ ยังเหลือเป็นคืบเลย ถ้านั่งพิงนี่ยิ่งไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นั่งพิงมาปุ๊บตรงนี้ก็ไม่แตะคือสบายมากสำหรับคูเป้คันนี้ใครที่กังวลว่าซื้อคูเป้แล้วมันจะนั่งข้างหลังไม่ได้ คุณตัดทิ้งไปได้เลย เพราะว่ารถ Cayenne Coupe คันนี้นั่งข้างหลังได้แบบสบายมากนะครับ เข่าจากข้างหน้าเนี่ยเหลือพื้นที่เป็นวาเลยนะครับ เต้นลำเต้นระบำได้เลยเท้าเนี่ยโอ้โหสบายสบายเลย และบุคคลที่ 3 ที่จะนั่งตรงกลางนะครับ ก็สามารถนั่งได้โดยที่ว่าไม่รู้สึกอึดอัดกันเลยทำให้ไซส์ Cayenne คันนี้เนี่ยสามารถวิ่งสามารถใช้งานได้ 5 คนเต็มๆแบบสบายๆได้เลย และข้างหลังนะครับผมเขาก็จะมีแอร์มาให้อีกด้วย ซึ่งเป็นแอร์แบบ two zone ให้อีกด้วยนะครับ ข้างหน้าเป็น 2 โซน ข้างหลังเป็น 2 โซน เบ็ดเสร็จแล้วเป็น 4 โซน climate ให้เลยนะครับ แล้วก็เป็นจอแบบเอาไว้เนี่ยเหมือนข้างหน้าเลยคือแบบ เฮ้ยเจ๋งคือให้มาครบครันให้ข้างหลังแบบได้แบบสบายๆด้วย เพราะว่าโดยที่ว่ารถมันใหญ่แล้ว ถ้าไม่มีแอร์หลังตรงนี้มานะครับผมข้างหลังร้อนแน่ๆ และแอร์ของเขานะครับสามารถแยกอิสระได้ซ้ายขวาอีกด้วยสำหรับ passenger ข้างหลังคือเขาคิดมาคำนวณมาให้คนนั่งหลังได้แบบนั่งสบายๆเลย ส่วนข้างล่างนี้มี power outlet 12 โวลต์ให้ 1 อัน แล้วก็ USB เสียบชาร์จแบตให้อีก 2 รูเป็น Type C มาให้นะครับ ตัวข้างหลังนี้จะมีเพิ่มเติมตรงที่ว่าแอร์เนี่ยไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะครับ ตรงเสาตรงนี้ก็มีแอร์ให้อีกอันนึงด้วย ก็จะเพิ่มความเย็นให้กับข้างหลังได้แบบสบายๆเลย กระจกนะครับผมก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าและมีตัวนี้มาให้ด้วยครับ นั่นก็คือม่านข้าง ม่านข้างนี้นะครับเป็นออปชันด้วยนะ บางคันไม่มี คันนี้ต้องย้ำว่าบางคันไม่มีนะครับ คันนี้มีมาให้ครบหมดเลย โอ้โห โดยรวมแล้วมันเป็นรถที่อเนกประสงค์จริง มันไม่ใช่ SUV Coupe มันคือ SUV แบบเต็มตัวแล้วก็ได้ทรงที่มันเป็นแบบสปอร์ตมาให้ด้วย ลงตัวมากสำหรับ Cayenne คันนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเจ้า Cayenne Coupe คันนี้ โอ้โห คือยิ่งรีวิวยิ่งมีความสุขว่ามันเป็นรถที่สมบูรณ์แบบมากเลย มันคือ King of SUV จริงๆสำหรับตระกูล Cayenne นะครับผม แล้วก็เป็นไงดื่มด่ำกันไปหมดแล้วนะครับ มาดูราคากันดีกว่าสำหรับเจ้า Cayenne Coupe คันนี้นะครับ ออปชั่นเต็มๆ แน่น ๆ อย่างนี้สีพิเศษ ผมเนี่ยเสนอราคาอยู่เพียง 6,990,000 บาทนะครับ เป็นรถปี 2020 20 แท้ ๆ เลยนะครับ ป้ายแดงนะครับมาตอนเดือน 6 ปีที่แล้วนะครับ เท่ากับรถคันนี้เนี่ยวิ่งมาแค่ปีกว่าๆเท่านั้นเอง รถนะครับขับมาแล้ว 20,000 กิโล คันนี้เป็นรถมือเดียวเลยนะครับผมแน่นอนคันนี้ไม่เคยทำสีสักชิ้นนะครับผมโดยที่ว่าลูกค้าเก่าเนี่ยผมรู้จักกันนะครับ ถามข้อมูลมาเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว รถคันนี้สมบูรณ์ 100%แน่นอนนะครับ ใครที่ต้องการอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อมาในช่องทางที่แปะไว้ให้เลยนะครับผมก็ฝากกันด้วยเนาะแล้วก็ใครที่อยากจะขายรถนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ จะมาฝากรถขายก็สามารถทำได้นะครับ ติดต่อมาในช่องทางที่ผมแปะไว้เลย เพียงส่งรูปส่งสำเนามา ถ้าราคาได้ผมไปซื้อถึงหน้าบ้านคุณแน่นอนฝากด้วยนะครับผมและใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้รู้สึกว่าจะใกล้ 210,000 Subscriber แล้วนะครับ ขอให้มันพุ่งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนจริงที่ยังคอยสนับสนุนผมถึงทุกวันนี้นะครับผม thank you มากๆ ช่วงนี้นะครับผมโควิดก็ยังอยู่น้ำท่วมก็ยังมานะครับผมก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสู้ๆกันต่อไป แล้วผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแน่นอนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ